ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหลายๆอาจสิมีคำบ่สุภาพจังไดก็ขออภัยนะครับ มื้อนี้ขอระบายนะครับขอระบายจักหน่อย สูนหลายนะครับสูนหลายซังหลายใจร้ายหลายนะครับโมโหโมโหมากนะครับ กรณีรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์นะครับซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับวันที่สิบ วันที่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่นะครับปีหกสี่นี่นะครับ ประกาศล็อกดาวน์ จากเบ้ายุทธใดว่าจะไม่ล็อกดาวน์อีกรอบสองว่าซั่นนะครับจะไม่ล็อกดาวน์อีก เว้าแค่ลมปากนะครับมื้อนี้ผมเลยโมโหหลายนะครับผมบ่อยากเว้าดอกผมขี้คร้านเว้านะครับผมก็ฟัง มื้อนี้ขอระบายว่า รัฐบาลหัวงัวนะครับหัวงัวแท้ๆนะครับสิว่าหัวควายก็บ่ได้หัวควายมันไถนาให้เฮากินอยู่มีคุณค่าอยู่นะครับหัวงัว ประกาศล็อกดาวน์นะครับสิบสี่มื้อสิบสี่วันนะครับสิบสี่วัน เบิ่งพี่น้องสิเป็นจังใดนะครับ สิบสี่วันข้างหน้าต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในหลายๆคนเป็นทวงติงนะครับ ทวงติงคัดค้านการประกาศล็อกดาวน์ว่า จะเกิดผลเสียมากกว่า ผลดีนะครับแต่ว่าบ่ฟังนะครับประกาศออกไปแล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับผมขอระบายจักหน่อยหนึ่งว่า ตะกอนนะครับตะกอนเริ่มแรกนะครับเดือนกุมภาถึงมีนาหกสาม นะครับ ที่โรคโควิดเริ่มระบาดนะครับ ตอนนั้นรัฐบาลงูงูปลาปลาเศร้าๆนะครับเศร้าหน้าเศร้าหลังนะครับทำไป แบบมั่วๆนะครับแต่ว่า ภายใต้เกมนะครับเกมการเมือง นะครับภายใต้เกมการเมืองอันแยบยลนะครับแต่ว่ามันบ่แยบยลดอกนะครับแต่ว่าแยบยลได้อยู่ สำหรับผู้บ่ฮู้นะครับแต่สำหรับผมเองเราฮู้ดีนะครับ ฮู้ฮู้ดีในตอนนั้นครับ แยบยลจังใดนะครับตัวจังใด ในตอนแรกนะครับ รัฐบาลได้ ได้ผลงานนะครับได้ผลงานทั่วโลกย้อนตัว นะครับย้อนตัวโกหก คนทั้งประเทศโกหกคนทั้งโลกนะครับคือตัวคนทั้งประเทศตัวคนทั้งโลกนี่แหละนะครับ ตัวว่าเจ้าของควบคุมได้นะครับควบคุมตัวเลขได้ ควบคุม ยอดคนไข้ ควบจริงๆแล้วมันควบคุมแต่ตัวเลขนะครับแต่ว่ายอดคนไข้บ่ได้ควบคุมบ่ได้ยังพอแนวนะครับแต่ว่าฟุกซื่อๆนะครับ ผมเองนะครับตอนนั้นยัง ทำอาชีพนะครับเฮ็ดอาชีพขับแท็กซี่อยู่ ผมก็มีความเสี่ยงคือกันเพราะว่าผมก็ได้รับคน คนต่างชาติอยู่อยู่สามรอบนะครับซึ่งซึ่งเขาไข้นะครับเป็นคนไข้ซึ่งเขาก็เองก็ขอปิดแอร์นะครับขอให้ เฮาปิดแอร์ให้นะครับเพราะว่าเขาหนาวนะครับโดยเฉพาะเป็นคนจีนเลยล่ะนะครับตอนนั้นมันยังบ่ทันได้ฮือฮาผมก็บ่ทันได้ตื่นโตปานใดนะครับ ผมก็ปิดให้ตามตายว่าก็มาได้คนทางยุโรปยุโรปนะครับรู้สึกว่าสิเป็นเดนมาร์กนี่แหละนะครับก็ไข้คือกัน ถัดมาอีกก็มาได้คนทาง ฝรั่งเศสนะครับนะ ก็บอกปิดแอร์คือกันนะครับเป็นไข้ หลังจากนั้น มันเริ่มดังเริ่มฮือฮาขึ้นมานะครับผมก็คิดคิดคือกันนะครับคิดคือกัน ย้านผมติด ผมก็เลยไปแจ้งความประสงค์ นะครับขอตรวจอยู่โรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะ ผมก็ไปตรวจ หมอก็ จากสอบถาม ประวัติแล้ว นะครับสอบถามในเบื้องต้นผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หมอเนี่ยจัดให้ผมออกมาอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนบ่ได้กลางถนนนะครับหน้าหน้าโรงพยาบาลแต่ว่าอยู่นอกนะครับอยู่นอกอาคารนั่งตากแดด เพราะว่าอยู่ในกลุ่ม เสี่ยงนะครับอยู่ในบุคคลที่เสี่ยง บ่ให้อยู่ข้างในน้ำหมู่นะครับกันไว้ก่อน รอหมอมาตรวจหมอก็สิมาตรวจผมก็ตรวจข้างนอกล่ะนะครับแต่ว่าหมอมาแล้วก็ใส่ชุดมาบักอย่างดีล่ะครับชุดชุดชุดพยาบาลชุดสนามเพิ่นมาถามผมจังซั่นจั่งซี้เป็นจั่งใด ผมก็เล่าตามความจริงนะครับพูดตามความจริงว่าผมขับแท็กซี่แล้วเจอคนไข้อย่างนั้นนี้ ให้ผมนั่งอยู่นอกเลยนะครับ เรียกรถให้ผมอีกต่างหากนะครับเรียกรถเพื่อจะไปโรงพยาบาลที่ใหญ่นะครับไปโรงพยาบาลจังหวัดคือโรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับตอนนั้น บ่ให้ผมเข้าไปข้างในเลยนะครับเพราะมันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง นะครับได้รถแล้วผมก็ไปแล้วครับไปฮอดโรงพยาบาลนะครับไปถึงโรงพยาบาลสมุทรปราการ หมอวางไดครับหมอว่า ไม่ตรวจ นะครับผมไปนั่งรอตั้งโดนนะครับที่ที่เว้านี่ผมเว้ารวบรัดแต่ว่าไปตั้งโดนเดินทางไปก็รถติดติด จนฮอดไปนั่งรอหมอก็โดน พ่อหมอมาตรวจนะครับหมอบอกว่าไม่ตรวจนะครับถึงตรวจก็ไม่เจอนี่นี่นี่คือสำเนียงนะครับสำเนียงวาจาของหมอในตอนนั้นในในในตอนที่ผมตรวจนะครับถึงตรวจก็ไม่เจอ ให้คุณไปรอดูอาการที่บ้านก่อนคุณมีความเสี่ยงยังไงให้ผมบอกให้ฟังนะครับผมก็ ผมก็เว้ารายละเอียดให้ฟังอ่านั่นแหละ ให้ผมไปรอที่บ้านดูอาการสักสิบสี่วันสักสิบห้าวันถ้ามีอาการ ขึ้นมาแบบไหนอย่างไรค่อยมาอีกรอบหนึ่งอ่านี่หมอบอกจริงเลยครับ ไม่ตรวจหน้าตอนนี้ถึงตรวจก็ไม่เจอเออผมก็งงกันแหละครับว่าหมอบอกจังซั่นได้ยังไงถึงตรวจก็ไม่เจอหมายถึงว่าอีหยังนะครับ ผมก็กลับบ้านซื่อๆนะครับบ่ได้ตรวจฮอดโรค ผมเลยมาคิดเลยว่าเอ๊ะรัฐบาลนี่มีนโยบายนะครับมีนโยบาย ออกมาว่า ไม่ตรวจ เพื่อจะเป็นการคุมกำเนิดตัวเลข ของผู้ติดเชื้อนะครับนี่เลยผมฮู้เลยว่า บ่ตรวจ เมื่อบ่ตรวจมันก็บ่มีตัวเลขคนไข้นะครับอ่า เพราะนั้นแล้วนี่เดี๋ยวเป็นการ เริ่มแล้วกับซอแววในการโกงตัวเลข หลังจากนั้นนะครับผมก็มารออยู่บ้านเอาถ้าผมเปลี่ยนผมก็ตายตายฟรีๆนะครับตอนนั้นเนาะอ่าตายฟรีๆผมเลยหูเลยว่านะครับ รัฐบาลนี่เล่นเกมนะครับ กี่ตัว พ่อพ่อรัฐบาลมานะครับพ่อพ่อพ่อถัดมาอีก สามสี่ มือรัฐบาลก็ประกาศเปล่าๆว่า ยอดตัวเลขคนไข้ของประเทศไทย สามตอนนั้นไม่ขึ้นมาทีละน้อยเดียวเนาะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมายังอยู่สามสิบห้าคนนี่ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์มหามีนาเนาะครับผมก็จำบ่ได้ปานใดนั่นล่ะ อยู่เกือบเดือนนะครับตัวเลขสามสิบห้าคนนั่น ยอดคนไข้ อ้าว ในในขณะที่ ต่างประเทศโดยเฉพาะอาเซียนเฮาเนี่ย เวียดนาม มาเล สิงคโปร์มาเนี่ย ตัวเลข เพิ่นขึ้นร้อยกว่าร้อยกว่าเสมอแต่ของเฮาจังอยู่สามสิบห้าคนตั้งโดนนะครับจังอยู่สามสิบห้านั่นแหละขึ้นมาเทื่อละน้อยเดียวนะครับ เพราะนั้นแล้ว นี่แหละคือเป็นการตั๋วนะครับเป็นการโกหก บัดนี้ พอหลังจากนั้นพอหลังจากประเทศอาเซียนเขา มีตัวเลขมือละร้อยกว่าคนน่ะของเฮามีมีส่ำนั้นแหละครับสามสิบห้าอยู่ตั้งโดนนะครับ เบิ่งแล้ว ถ้าตั๋วไปจังซี่แล้วมันสิแก้ไขใน ในบั้นปลายบ่ได้นะครับกลัวจะแก้ไขปัญหาไม่ถูก ก็เลยตรวจนะครับยอมตรวจ ตรวจกับบ่ตรวจแบบแบบเป็นทางการนะครับบ่ตรวจปูพรมเด้ ตรวจตามคำสั่งนะครับให้ตรวจซ้ำนี้ เพื่อจะเจอโรค จำนวนเท่านี้นะครับตรวจซ้ำนั้น ก็จนมาได้มือละขึ้นมาสามสิบห้า สามหก สามเจ็ด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบมาอย่างอยู่ร้อยกว่าคนนะครับอย่างอยู่ร้อยกว่าคน ตรวจไปตรวจมาร้อยกว่าคนนะครับ ซ้ำนั่น มันก็หมดนะครับคนคนที่มาตรวจก็หมดได้บัดนี้แต่ว่าหมดบ่หมดบ่ฮู้แต่ว่าสิคุมกำหนดเนิดคุมกำเนิดไว้ซ้ำนั่นนะครับ ก็มีอย่างอยู่ร้อยกว่านะครับ บัดนี้ได้ตรงกันข้ามกับ ต่างประเทศแถวๆอาเซียนเฮาขึ้นเป็นพัน ตัวเลขเฮาก็เลยมีอย่างอยู่ซ้ำนั่นล่ะร้อยกว่าคน หมายถึงว่าแต่ละมื้อนะครับรวมกันแล้วกับพันกว่าคนนะครับรวมรวมยอดรวม บัดนี้ก็ทางโลกเขาขึ้นเป็นพันเป็นหมื่น หลายๆประเทศ ชาวโลกเขาก็เชื่อนะครับ ว่าประเทศไทยนี่แก้ไขป้องกัน โรคโควิดได้ถูกจุดนะครับน่าเอาเยี่ยงอย่าง มันก็ได้ได้ขึ้นได้ขึ้นเออนะครับอ่าได้ใจ ประกาศทั่วประเทศเลยตัวประชาชนคนไทยเฮาก็เชื่อตายวานะครับสื่อมวลชนก็เชื่อ หลายหน่วยงานก็เชื่อ แม้แต่ในสภาผู้แทนราษฎรไปเว้ากันในสภาก็ว่าประเทศไทยแก้ไขปัญหาโควิด ได้ถูกจุดสามารถ ไม่มีผู้ติด เชื้อเพิ่มนะครับ ตั๋ว ได้ เอาไปโม้กันหมดประเทศนะครับหมดประเทศให้ หมดประเทศเฮาเราไปโม้ว่าแก้ไขได้ดีนะครับ ได้รางวัลดีเด่นแม้แต่นายกก็กล่าวตั้งหลายเทื่อ ประเทศไทยเราอยู่อันดับต้นๆของโลกนะครับแก้ไขได้ดีจะหาว่ารัฐบาลไม่ทำงานไม่ได้นะครับเว้าเว้าเต็มปาก ที่จริงแล้วมันบ่ได้มันบ่แม่นนะครับคือ เมื่อไม่ตรวจมันจะมีตัวเลขได้ยังไงนะครับเมื่อไม่ตรวจ หาคนติดเชื้อแล้วมันจะเจอคนติดเชื้อได้ไงนะครับตัวเลขก็ยังอยู่ซ้ำนั่นแหละ พอมาตรวจมันก็หมดซ้ำนั่นนะครับหมดแล้วนั่นแหละผลงานจึงดี ว่าบัดนี้ก็ทางโลกก็ว่า เสี่ยวตัวอย่างของไทยเฮาเห็นคนไทยสวมแมสนะครับสวมแมสผ้าอนามัย เป็นการแก้ไขที่ถูกจุดสามารถป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นนะครับ ดูประเทศไทยดูดูตัวอย่างประเทศไทยนี่แหละครับคือการตั๋วการหลอกลวง ตั๋วคนทั้งประเทศ ตั๋วคนทั้งโลกนะครับโกหกคนทั้งโลกนะครับจนได้ผลงาน แบบ แบบอีหยังอ่ะ สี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 ธนญชัยเนาะเด็กเด็กเลี้ยงแกะรัฐบาลเด็กเลี้ยงแกะนะครับรัฐบาลศรีธนญชัย เอามาโม่เอามาอวดกันดังโดนณปัจจุบันนะครับ จากจากมือนั่นจนฮอดมือนี้มันละลอกได้แล้วครับละลอกสอง สาม สี่ จนมาฮอดมือนี้แล้วครับสิบสิงหาเอ้ยสิบกรกฎาคมหกสี่ ประกาศล็อกดาวน์สิบสี่วันทั้งทั้งที่ว่าการประกาศล็อกดาวน์สมควร จะประกาศตั้งแต่ก่อนหน้านั้นณตอนนี้เขาก็ติงแล้วว่ามันประกาศก็ไม่ได้ผลจะมีผลเสียมากกว่า ผลดีก็บ่ฟังมาประกาศ เพราะว่าทำอย่างอื่นไม่เป็นนะครับ ทำอย่างอื่นไม่เป็นเป็นแค่ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ ปิดเซเว่นตอน ห้าทุ่ม ถึงตีสี่ถึงตีห้า ตั้งด่านนำถนน ครับบ่ฮู้ว่าเพื่ออะไรนะครับบ่ได้เกี่ยวกับโลกเลยผมว่านะนะครับ เพราะนั้นแล้วผมเลย บอกเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ ขี้โกงนะครับ ที่ไปกุมกำเนิด ผู้ตรวจ เชื้อนะครับคุมกำเนิดตัวเลขไม่ให้มี แต่ว่าคนไข้เนี่ยยังมีแต่ว่าบ่ตรวจให้เขามันสิมีได้ยังไงนะครับ หลายอย่างนะครับนี่ผมเว้าภาพรวมเว้าแบบ ไปเร็วๆนะครับ ถ้ามี โอกาสนะครับข้อมูล ความละเอียด ข้อมูลที่ผมจะเว้านั่นละเอียดยิบตั้งแต่เริ่มแต่เดือนกุมภาจนฮอดปัจจุบันเนี่ย สมควรจะทำยังไงที่ผ่านมารัฐบาลทำยังไง ผมรู้ดีนะครับรู้ดีแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ ได้ได้เว้าให้ฟังจักเทื่อนะครับผมเองก็ไปม็อบหลายๆเทื่อก็ บ่ค่อยได้ จับไมค์ในเวทีเทื่อนะครับก็บอกห่างๆก็เลยบ่ มื้อนี้ก็เลยขอระบายนะครับ ความอัปรีย์ ความขี้โกงนะครับกลโกงของรัฐบาลไม่ทำอะไร นะครับไม่ทำอะไรปล่อยให้ ประชาชนแก้ไขปัญหา ไปตามยถากรรมของตนเองนะครับจนเห็นเท่าซุมื้อนี้นะครับทุกวันนี้เป็นยังไงประชาชน เขาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง ไปตาม ที่รู้ไปตามที่แก้ได้ไปตามยถากรรมนั่นแหละนะครับ เพราะนั้นแล้วฮู้ไว้ซะนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ ความจริงใจบ่มีนะครับกับประชาชน โกหกเอาตัวเลข ที่ไม่ ที่ไม่เป็นตัวเลข ที่เป็นจริงนะครับ ออกสื่อ ตัว มาตั้งแต่ แรกนะครับกติกาเขาตั้งไว้การเลือกตั้งใครได้สสนะครับพรรคการเมืองพรรคไหนได้สสมากที่สุด พรรคนั้นจะมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล ก็มาทำลายกติกานี่เขาซะนะครับได้สสจำนวนหน่อยกว่าเขานะครับได้น้อยกว่าเขา แต่มาชิงจัดตั้งรัฐบาล นี่คือรัฐบาลหัวงัวนะครับหัวงัวอีหลีนะครับ รัฐบาลโลยถ้วยนะครับโลยถ้วยมากๆนะครับ มาทำลายกติกาเขา ซึ่งเขาทำมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรนะครับแม้แต่สมัยตะกอนกัน นายกชวนอดีตนะครับตอนนี้เป็นประธานสภาอดีตนายกชวน เพิ่นยังบ่ตั้งแข่งเลยกับพลเอกชวลิตนะครับป๋า นะครับป๋าป๋าชวลิตเนี่ยเพิ่นได้เสียงเกินกันตอนนั้นสองเสียงบ่นะครับผมก็จำบ่ได้ อดีตนายกชวนเพิ่นยังบ่จัดตั้งรัฐบาลแข่งเลยก็ยังก็ยังว่างให้อันดับหนึ่งเพิ่นจัดตั้งรัฐบาลนี่นะครับนั่นคือเขาปฏิบัติมาแต่ใดแต่ว่าพรรค รัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลหัวงัวนะครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้ได้ได้คะแนนเสียงได้จำนวนสสหน่อยกว่า แต่ว่ามาจัดตั้งรัฐบาล แข่งเขา นะครับพรรคเพื่อไทยผู้เขาได้ คะแนนได้สสหลายกว่าเขาบ่มีสิทธิ์ตั้งนะครับมาจัดตั้งเปลี่ยนแปลงระเบียบกติกามั่วๆนะครับจนมาได้จัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลแล้วทำงานบ่เป็นอีกนะครับทำงานไม่เป็น เพราะนั้นแล้วนะครับพี่น้องบ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็สร้างให้ฮู้จักไว้ซะหม้องนี้ว่า รัฐบาล เผด็จการ รัฐบาลยึดอำนาจ ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เป็นรัฐบาลที่ทำลายประเทศชาติทำลายระเบียบทำลายกฎระเบียบของประเทศ มากที่สุดนะครับย่อยยับ บ่มียุคใด ประเทศไทยเฮาสิย่อยยับ ลง เท่ายุคนี้นะครับที่ผ่านมา นะครับ บ่มียุคใด ย่อยยับถึงเพียงนี้ ปีสี่สิบฟองสบู่กับบ่ปานนี้นะครับบ่ปานนี้เพราะนั้นแล้ว พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮาฮู้ไว้ซะนะครับ รอบต่อไป นะครับเบิ่งให้ดีนะครับการเลือกตั้งเบิ่งให้ดีนะครับบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องฟังเงินมา เอาโลดเงินบ่ต้อง ว่าบ่รับนะครับรับเลยเงินแต่ว่าเฮาเลือกเฮาไปเลือกใส่เฮาก็เลือก อยู่ในใจเฮาอยู่ในปากกาเฮานะครับบ่ต้องเห็นแก่เงินมันบ่บาปนะครับเอาเงิน เขาเอาเงินมาให้ เอามาเอามาแล้วเฮาบ่เลือกมันบ่บาปนะครับเพราะนั้นแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮาพิจารณาให้ดีนะครับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศดูให้ดีนะครับ เป็นยังไงนะครับ กะสิเห็นวันนี้วันที่สิบ กรกฎาคมหกสี่นะครับ ประกาศล็อกดาวน์ เพราะไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่เป็นนอกจากล็อกดาวน์นะครับรอเบิ่งอีกสิบสี่มื้อข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงจากนี้ไป ที่ย่อยยับลงไปอีกซ้ำใดนะครับเอา พี่น้องก็ผมก็เอาใจซอยสู่คนละนะครับผมก็ขอระบายซ้ำนี่ล่ะนะครับผมขอระบาย ปกติผมก็บ่อยากระบายดอกนะครับขอขอระบายในตรงนี้ก็ขออนุญาตอาจสิบ่สุภาพ คือจังใดก็ขออภัยหลายๆนะครับเอา ก็คงสิมีซ้ำนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณพี่ พี่น้องนะครับ ถ้า ผมบอกไปนี่ก็อาจจะได้ยินได้ฟังไปหลายก็จังใดถ้าแม่นบ่สุภาพก็ขออภัยนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับก็ขอสวัสดีครับ